นำมาถึงช่วงของ 4 หุ้นสวิงกันบ้างเรียกว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานเรียกว่ามีหุ้นในหลายตัวต้องบอกเลยว่าแมทสวิงลิงโก้กันจริงๆนะครับเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ KCE นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 63 บาทนะครับเพิ่มขึ้น 5 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 9.57% ส่วนสวิงตัวที่2นะครับคือตัวของ BKD นะครับเพิ่งมาบอกว่าโอ้โหมาไม้แรกวันนี้เรียกว่าปิดซินนิ่งกันทีเดียวปิดที่ 3 บาทเพิ่มขึ้น 68 ตังค์ครับคิดเป็น 29.31% ส่วนสวิงตัวที่ 3 นั่นคือตัวของ IT นะครับราคาหุ้นปิดที่ 15 บาท 90 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 70 สตางค์คิดเป็น 11.97% ส่วนสวิงตัวที่ 4 นะครับนั่นคือตัวของ SVOA นะครับราคาหุ้นปิดที่ 3 บาท 16 สตางค์เพิ่มขึ้น 36 สตางค์คิดเป็น 12.86% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสวิงโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานมานำเสนอถ้าเกิดนักลงทุน อยากลงทุนนะหรือว่าอยากเข้าไปเล่นในส่วนของ 4 หุ้นสวิงก็ต้องนั่งศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของเทคนิคนะครับดูแนวรับแนวต้านและจุดคัดลอสนะเพื่อจะใช้ ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจในการซื้อขายหุ้น 4 หุ้นสวิงนะครับผม